ไปครับ
ของอะไรดีไหมวะเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย
กระเป๋า เฮ้ยสกายสิบเอ็ดแพงปะ ตัวสามร้อยใหม่
หัวถุงนี่เห็นมีคนใช้ปะ
หัวถุงกาก
หรอ
เก็บไว้เลยแล้วกันพับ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  โห
ผมเปิดไปสองร้อยกล่องไม่เห็นได้อะไรเลยพี่
กล่องผีเยอะในเค็มชิบหาย
กล่องเนี้ย ไอ้กล่องเนี้ย
ของกลางนั่นเลยนะ
ได้ได้กล่องหนึ่งไม่
อาจจะของดีมาสองชิ้นแล้วเนี่ย เรียกว่าดีเหรอวะ
ของอะไรอ่ะ
กระเป๋าก็ไม่ทันไรหรอก
ยิ้มบายบาย
มองก็คลิกไม่ค่อยจะติดแล้วโอ้ยชีวิต มาแต่กระเป๋าให้กูถือกระเป๋ายิงวะเนี่ย โหโอ้โห สองร้อยสามสิบสามร้อยป่ะ เออปืนดีดีๆไม่ต้องมาหรอก
บายบาย
โอ้โห
กดเป็นเฮียอะไรวิ่ง
น่าจะรู้มือพี่เต้ ไอ้แต่ของดีอาจจะมาท้ายๆ อินเฟอร์เนอร์เจส เชีย ของดีถือไว้ก่อน เนี่ยซองดีเอ้ยดีโอ้ร้อยเก้าที่บอกเยี่ยมทำทะลุหลาเลย
เอ้ย
อ่าหัวตัวมาแล้วขอเซ็ตนิดนึง
เท่าไหร่หัวตัวเนี่ย
สามร้อยหัวตัวสามร้อยอ่ะ เติมสามร้อยอ่ะ เจ็ดห้าอ่ะนี่ก็สามร้อยอ่ะ
แล้วถ้าเซ็ตพันถือเท่าไหร่แปดสิบ
เฮ้ยมี เจ็ดพันแปดศูนย์
อ๋อ
อะไรกระเป๋า โอ้โห เฮ้ย เอ็ม ซี ได้ไปสามห้าเลยเหรอ เปิดกันเหนื่อยอะ เปิดกันเหนื่อยวะเนี่ย สองนี่ก็บอกละสิบห้าบาทว่าจะไม่ผิด เอ็มหนึ่งร้อยเก้าสิบ ซอง damage สี่สิบ เฮ้ยดีป่าวะ โนว่าเอาซากันเก้าแปดเก้าแปดโอ้เหมือนกันนี่หว่า ร้อยเก้าสิบอีกแล้ว กระเป๋าช่องมันน้อยไปป่าวะ เข้าข้างบ่อยเหลือเกิน ไม่ใครอะ เป็นแม่ใครอะ ห้าสิบช่องก็เหมือนกันนี่หว่า
เพื่อซื้อเอาคุ้มกว่านะ
เออผมก็ว่า เกลือจัดเลยเปิดกล่องอะ พันกล่องเลยเป็นไงอะพันกล่องเลย
อืม
มีกระเป๋าพัน
ถ้าเติมมันดีมันต่างกันตรงไหนวะ
เติมไม่ได้ จี ซี ได้อะไรพี่ มันก็ไม่ต่างอะผมว่า มันมันกำไรนิดหน่อยถ้าเติมอะ ไม่ผมว่าไม่น่าจะดีนะดูทรงแล้ว
ทำไมอะ
กำไรมันน่าจะมีแหละเติมอะ
มีเหรอ
มีมีกำไรแล้วขาย จี ซี ขายอะไรพี่ หลายหลายอย่าง ไม่เห็นแววเลยอะ
จนเปื่อย
โอ้ ไม่เห็นแววอะ
User joined your channel.
ฮะฮัลโหลครับ ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ครับผม
ได้ยินได้ได้ยินไหม
ได้ยินครับผม
นี่ครับแม็กพี่แม็กพี่ชาย
เออทำอะไรกันอยู่ครับ
แอป
แอปแม่มึงเอาไมค์กูไอ้โง่
เสียงตอนแรกไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
อ่ะอ่ะฮัลโหลครับฮัลโหล
รำคาญละรำคาญละ
เสียงโคตรตอแหลเลย
ทำอะไรกันอยู่ครับ
เสียงโคตรตอแหลเลยเนี่ย
โหเหมือนเดิมเลยนะ
เสียงหน้าหิงมีคนเดียว
เสียงใหม่จะกินเหมือนเดิมไหมนะ
อะอะไรนะ
เสียงหน้าหีนี่มีคนเดียว
โอ้โหเจ็บจี๊ส
ที่โทษจักรจี้หัวเสียงอะ
กิ้ว
ฟังก็รู้ว่าตูดดำอะ
หน้าออกหน้าแม่งเป็นกีบ
เอาไอ้หน้าเหี้ย
หน้าแม่งเป็นกีบอยู่เลยเนี่ย
ใหม่ๆมีพอแม่ไหมครับ
โอ้ได้หมื่นห้าปุ๊บเฟี้ยว
ครับครับ
ไม่ดูดิผมเปิดกล่องกี่กล่องแม็กเสียเตยก็จัดอะ
เล่นด้วยดิ
ผมอัดคลิปอัดคลิปไปนะอัดคลิปไปนะ
ได้ผมรู้เสียง
อัดคลิปได้วะ
คลิปเปิดกล่องไงพันกล่องอะ
มึงอัดแล้วเหรอ
อัดอยู่น่ะ
เอามึงอัดทำไมไม่ได้จ่ายไม่ใช่เหรอ
ก็เอาไปลงเฉยๆทำไมอะ
อ๋อ
เออแม็กมีอะไรแม็กแม็กมีอะไรแม็กมีอะไร
ไม่ได้จ่ายไม่ได้จ่ายยังลงเหรอ
เออไม่มีใครจ่ายจะลงทำไม
เออนะเฮ้ยออฟซิเดียนอะไรอะเวเดส
ทำไมกูเล่นไม่ได้สยามอ่ะ
โปเปล่า
เสียงหล่อ
เออ
เฮ้ยมีระเบิดร้อยสิบห้ามีอะไรอ่ะ
เออไม่คุยกับกู
คิมสันคิมสัน
เออ
มีแรงนะระเบิดร้อยสิบห้า
ไม่ไม่คุยกับกูเลยสักคนเหี้ย
ครับเพื่อน
เฮ้ยแม็กจะเสียงดังดิ คิวอัดคลิปอยู่แม็ก
อ้าวครับเพื่อนมิก
น่าเบื่อ
User left your channel.
เออไปก็ได้จะดีแม็กเอ้ยรำคาญ
ตอนมันซื้อไม้ใหม่ของฟังใหม่คิวเปิดกล้องอ่ะ
ไปเนี่ยนะ
เออไม่ตอนแรกตอนเย็นที่เข้ามา
คิวนี่เซ็ตแล้ววะ
ที่ไหน
แปดศูนย์เหรอ
ไหนพี่ เดี๋ยวพี่
เนี่ย
ดูดูจอพี่กัน พี่พี่ไปดูจอพี่พี่เต้ยหน่อยดิ
คำถามถามทำไมเต้ยสงสัยนักหนาไม่ถาม Google อ่ะ
เดี๋ยว
อ้าว
มามามา
ถามเกิน
เดี๋ยวพี่โอ้เจ็ดอ๋อแปดศูนย์แปดศูนย์ใช่ฮะเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อ ปรับแล้วเปล่าวะเซตเก่าอ่ะมันมีปรับปะ
ฮะ แต่บางเส้นมันปรับมา นี่ได้เจ็ดแปดผมเซ็ตแล้วพี่เต้ยเซ็ตนึง
ใช่เหรอ
ที่ใส่ในเจ็ดแปดนะ
กูไล่ตบให้หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีอะไรอ่ะชิคกี้
เจ็ดแปดมันไม่ได้โกงพี่
อ้าวเหรอ
โคตรบางเจ็ดแปดอ่ะ
แล้วแปดศูนย์นะ
ห้าร้อยเจ็ดแปดคือห้าร้อยแปดศูนย์ก็ไม่ใช่ถึกเท่าไหร่อ่ะอืมมันแนว
ไม่มีอะไรถือกันเต้ย
มัน
ไม่ถึกพี่
มันคงไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกมั้งมัน
ต้องสั่งทำพี่
ในเหมือนเรดเดดปะ
ประมาณนั้นพี่
ใช่
สั่งทำนี่คือยังไง
เซตสั่งทำพี่ไปเล่นแล้วไปเล่นเซิร์ฟทนาย อย่างนั้นอะถึก
สั่งทำเท่าไหร่วะเนี่ย
สั่งทำไม่รู้หลายพันอะ
โอ้ไม่เอา
User joined your channel.
เป็นพันอะไม่หลายไม่หลายพันละพันสองพันพี่
ยิงเอาเดี๋ยว ยิงเอาดีกว่า
เนาะ นี่ผ่านไปห้าร้อยกล่องกันนะ
ฮัลโหล
พอดีแบบ
ฮะหาไปห้าแล้วก่อน
เออ
สกายยี่สิบแท้สุดปะเนี่ย
พอดีที่อะไร
ของดีคืออะไรเนี่ย
โทษ เต้ยขอหน่อยดิ
กายยี่สิบแท้ใช่ปะ
ฮะ
ขอหน่อยเต้ย
อะไรอะไรแม็กเป็นไร
ขอมั่งดิ
สี่อะไรสวยจังวะ
เมก
หาเพื่อน
ขอมั่งดิ
กูไม่มีของเล่นเลยนะกูจะขอมึงเลยเพื่อน
เฮ้ยมีแต่คนงกมีแต่คนงก
ได้แต่กระเป๋า
อันนี้มึงดูจอกูดิเนี่ย
กระเป๋ามาทำส้นตีนอะไรวะ
จะเอาอะไรแม็ก เอาเดีย
ไม่อยากได้ของมีให้ไม่ได้ไหมล่ะ
ถือยิงก็ไม่ได้
จะเอาอะไรอ่ะ
อยากได้ของมีให้ได้ปะล่ะ
ก็เนี่ยมีของกากาเอาปะ
ไม่อยากได้ใจคิวอ่ะ
ออนวอนดิ
เฮ้ยกูซื้อเอาก็ได้ไอ้เหี้ยซื้อสามจุดสามร้อย
เออ ว้าวเออเอาป่ะป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเล่นมาดิมาดิ
จระเม็ดป่ะแม็กจระเม็ดป่ะ
จะสามารถตัวละเม็ดอะ
โอ้ยกูไม่กูไม่แตกสักทีอ่ะ
เดี๋ยวพร้อมลั่นเดี๋ยวพร้อมลั่นเราเลย
ดีแม็กซื้อมาเล่นต่อดีแม็ก
กูเล่น กูเล่นกูเล่นกูเล่นจนกูกูไม่แตกอ่ะ
จนขายทิ้งอะ
ไอ้เหี้ยก็ไม่มีใครเล่นเล่นกันสองคนไอ้เหี้ยแม่งมาสิบกว่าตัวเล่นกันสองคนนะเล่นเล่นนะไอ้เหี้ย
เออ
นี่ไงมีคนเล่นเนี่ย
อย่างว่ากู
ต้องเห็นก่อนที่จะเล่น
ไม่เล่น เนี่ยมันขึ้นอะไรไม่รู้เนี่ยมึงดูมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้โดนแบนนะกูไม่ได้เล่นโปร เนี่ยมันต้องโหลดทับเหรอ
ดูให้ดูให้แม็กแต่กูรู้อาการ
อ๋อไอ้เหี้ยแล้ว
โอ้ยซองดาเมจห้าสิบ
ฮะ
ฮะ
Connection Server Anti Cheat Shutdown
ค่อยขายเอา
มันต้องโหลดตัวตัวทับเปล่าวะ
ปกติมันเท่าไหร่วะคิว
สี่สิบ
เราเอา Connection มาทับได้ป่ะแม็ก
มันขาดอะไรเนี่ย ศูนย์จุด เอ็กซ์ สาม เนี่ย
มันเกี่ยวกับการโปรมันขึ้นกันโปรนะแม็ก
ไม่กูไม่ได้โดนแบนกูไม่ได้เล่นโปรครับมิกกูขายรหัสกูก็เลิกเล่นแล้ว
กูบอกไม่ได้เกี่ยวกับมึงดูนะเรื่องโปรไอ้สัส
ฉาหรือเปล่าพี่มีคนอิจฉาพี่หรือเปล่ามีแบบดังเกินอ่ะทำให้พี่เล่นอ่ะ
ไอ้คิวมันมีตัวละครให้ให้กดเช่าในเว็บด้วยปะ
อะไรอะไร อะไรนะตี
ตัวละคร
ตี
ไม่ตัวละครห้าสิบมันเท่าทุกตัวเลยพี่ไม่มี
ขอละเพื่อน
ฮะ
อะไรนะ
ตัวละครห้าสิบมันเท่าทุกโปรเลย
อะไรนะตี
เท่าทุกตัวเลย
ตี
ก็คือต่างแค่ความเท่
คนเราพูดเฮียดิ
เฮียตี
ใช่พี่
โอ้ย
ร้อยหกสิบ
เฮียตี
ไม่ได้พันเลยวะ
เฮียคิว
แม่งรำคาญ
เช้ามากูได้ของขวัญเนี่ยไอคิว
อะไร
มันโอนให้กูสี่พันห้า
ใครอ่ะ
อุ้ย
ผมอัดคลิปเลยนะ
ซื้อไมค์แบบซื้อ อะไรก็อัดไปดิ
บอกแล้วแล้วเออโอเค พูดดิ
ไม่มีอะไรแล้ว
เอ้า
มึงอย่าลงนะเว้ยเฮีย
เอาไอ้เหี้ยเปิดพันกล่องแล้วจะให้อย่าลงกระทืบไปดิ
อ๋อ โอ้ยจิมมา
คิวไม่ต้องลงก็ได้นะ
เออคลิปต้องลงก็ได้เขาไม่ได้
โคตรเกลือเลย
เออ
จ่ายอายเขาไอ้เหี้ยคลิปไม่ต้องลงหรอกคลิปไปโปรโมททำไม
โอ้ตั้งสองพันกว่าเลยนะเว้ย
เออช่างเอาสองพันกว่าเงยเต้ยเต้ยไม่ได้จ่ายนี่
สองพันกว่าก็
ไอ้เซิร์ฟไม่ได้จ่ายนี่เต้ยจ่าย
แล้วเงินไหมล่ะสองพันกว่า
มึงก็ไปลงในเพจมึงก็ไปลงในเพจเสื้อมันดิ
<laughs>
มึงก็ไปลงในเพจเสื้อมันดิ
อ่าพูดงี้กูผลิตคือช่วยเดือนสองเดือนสามเดือนนะ
โอ้ยไอ้ทุกวันนี้ก็เดือนนึงก็ถึงแล้วเดือนนึงอะ
ผมว่าพี่ไม่กล้าหรอกผมว่าพี่ไม่กล้าหรอก
รู้ว่าทำไมทำไมเสื้อทำไมเสื้อถึง
User disconnected from your
ช้า
ทำไม
channel.
เพราะเป็นอย่างงี้ไหม
เออ
อยากเล่
ไม่เกี่ยวไอ้เต้ยมันไม่เกี่ยวงานคืองานไอ้เหี้ย
<laughs>
มีว่ากูเหมือนไส้หมูกูเป็นเจ้าของใครใครอะไรกูอะ
เออ
ไอ้เหี้ยกูทำมาแล้วกูทำตัวดีไอ้เหี้ยก็แม่งก็ผลิตช้าวันไหนกูกูอยากได้ช้าแม่งก็เสือกให้กูไววันไหนกูอยากได้ไวแม่งให้กูช้า
เอ้าผมเป็นเจ้าของมีอะไรผมปะ
เออ
ไม่มีหรอกครับ
เออ
มันจักรจี้หูอย่าทำเสียงอย่างนี้นี่แม่งโอ้ โว้ย เฮ้ยมีดาเมจร้อยสิบห้ามาอีกแล้ว
ไปหาโหลดสาว FiveM ได้เลยล่ะ
อะไรนะ
เฮ้ยจุดสามร้อยพี่แม็ก
เฮ้ย
ร้อยว่ะ
จุดสามร้อยมาว่ะ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะแรงเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยไอ้ซื้อซื้อร้อยหนึ่ง
กระบอกร้อยกว่าบาทอะร้อยกว่าบาทอะไม่ใช่ร้อยเดียวร้อยกว่าบาทร้อยร้อยสองร้อยร้อยสองร้อยอะ
ร้อยร้อยร้อยเดียวร้อยเดียว ร้อยเดียว ร้อยเดียวคิว
พอมีราคาอยู่ นี่แล้วก็ตัวนี้นะขาดแค่หัวเนี่ยขาดแค่หัวเนี่ย
โอ้เต้ยเรียกมาเต้ย เต้ยเต้ยร้อยเดียวเต้ย
ไหนหัวหัวอะไรอ่ะ
ถึงเท่าไหร่อ่ะ
หัวหัวพันเนี่ยนี่แปดศูนย์
อุ้ยเอสบี
เอวีกะ
เอบีปืนเอบีปืนถังทำไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
สองสองสิบห้าบาทดิ
โอ้สิ
มาเลย
เอบีเป็นปืนถัง
เอวีไม่ใช่ร้อยเก้าสิบ
ของใหม่ไหมของใหม่
อ๋ออ๋อของใหม่เหรอ
เอาใหม่เนี่ยเป่าพัน เอาไปถมศพพ่อมึงกับพอพันเนี่ยเจ็ดใบเนี่ย
ออกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเสียเสียคิวเสียกำมารอ
เออเสียกับรอดิกล่องตังของคนอื่นนะเอามาเปิดอะ
ไกลสิบเอ็ดก็บอกละหมื่นไอ้เชี่ย
ขอขอซื้อ
คิว
ตังสี่
จุดสามร้อยได้ไหม
เดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมรหัสนี้ไปอีกสองพัน
พี่หนุ่มเสียงหรือเปล่า
ได้พี่จัดไปพี่ลั่นต่อ
ขอขอขอซื้อจุดสามร้อยได้ไหม
อะไรนะ
ขอซื้อจุดสามร้อยได้ไหม
เนี่ย ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กระบอกเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวได้กระบอกหนึ่งเดี๋ยวได้กระบอกหนึ่งรอเลย
สองร้อย
ร้อยห้าสิบได้ปะ
สองร้อย
เอ้ยร้อยห้าสิบกูซื้อรอบที่แล้วเนี่ยนี่ร้อยยี่ได้ไหม
อาจจะขึ้นแล้วราคาแล้วเนี่ย
เอาอย่างมึงก็ไม่เข้าข้างกูเนาะไอสัตว์หมาเขาเติมไม่ดีแล้วเงินลิ้นเปลี่ยนเลยเนาะไอ้เหี้ยตอนกูเล่นนี่กูเล่นกับมึงนี่
เฮ้ย เฮ้ยปืนอะไรอ่ะร้อยหกสิบอ๋อปืนห้าร้อย ใช่ไหมเพื่อน
ฮัลโหลฮัลโหลว่าไงเดี๋ยวเขาจะไปเล่นเกมแล้วเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยมีดอะไรโอ้ยแปลกๆข้างนั้นเลย ของ
User left your channel.
โอ้เจ็ดเจ็ดพันเก่าโดนปรับเซเลสโอ้แพงแน่เลยว่ะ
อ่า
มันขายเซเลสสี่สิบบาทอ่ะ
ก็ราคาประมาณนี้พี่ของอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่แล้วตายง่ายนะ
เหรอ
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวอยากให้พี่เดี๋ยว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 ให้ดูประมาณไหนใช่ใช่
ต้องลองยิงว่ะต้องลองยิงไก่แม็กอ่ะ
ใช่ มันมีคมนะแนวสยามอ่ะ
พี่ถามราคาสกายยี่สิบเอ็ดได้ละคิว
เท่าไหร่
ยี่สิบ
ใช่เหรอ
สองสิบห้าบาท
เอ้ยอันนี้หาซื้อจุดสามร้อยหนึ่งเนี่ย
สองพันกว่าบาทก็นั่นแหละครับ
บอกราคาปกติร้อยสิบ
เฮ้ย สองร้อยสามสิบอีกแล้ว เฮ้ยวีเอสเหรอ ฮะ
เพิ่มเอ็มหนึ่งไอ้เหี้ย
วีได้เป็นสองร้อยสามสิบเหรอ โอ้ไม่ใช่ไอ้เหี้ยยิงทีละนัดดิ กาก
เพราะเธอคือ
เฮ้ยกระเป๋าอะไรเนี่ยวายเบนเกอร์กระเป๋าสวยจัด
ที่คนหาซื้อจุดสามร้อยไว้ใน safe zone นะเป็นอะไรกัน
ของดีพี่จะสามร้อยอ่ะ
ใช่เหรอ
ยิงหัวยิงยิง
คือมันยิงมันยิงเม็ดเดียวเลยเหรอ
ยิงเจ็ดเจ็ดนาทีเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดนาทีตาย
อ๋อยิงหัวนะ
ใช่โกงไปยิงพันมืดอ่ะยิงแปดศูนย์มืดอ่ะ
อ๋อ
มันก็เลยโกง
มันก็เหมือนอารมณ์เราเล่นแบบพวกเดอะคาวปะเงี้ย
ใช่ไป เล่นของใหญ่อย่างเงี้ย
ใช่
เล่นปืนแรงอ่ะ
แค่มันวิ่งไวไง
ใช่
อ๋อ
ไม่ได้ผมไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นนานแล้วใช่ไหม
ก็ทำใจนะเซิร์ฟเนี้ย
ทำไม
ก็ มันไม่ได้มาแบบสามสี่ตัวดิ
เออแค่ต้องทำใจนะเดี๋ยวจะโดนอ่ะ
แล้วต้องต้องกลัวไหมต้องกลัวไหม
มันไม่ได้
เออ
ต้องกลัวปะ
มาสี่ห้าตัวไม่ได้มาสิบตัวมันมายี่สิบตัว
ชิว
ต้องกลัวไหมเรามีกี่คนเรามีกี่คน
ก็แต่ คน
เออเราก็แบ่งเอาดิสามคนคนไหนเอาคนนี้ไปห้าหกคน
ๆเออ
มันมียี่สิบคนแล้วมันไม่มาดันมันให้เราดัน
นี่ไงพื้นพันมาแล้วเนี่ย ได้เป็นร้อยแปดสิบเนี่ยวิทย์อะ มากระบอกเดียวพันกล่องมึงให้กูกระบอกเออนี่ไงหัวพันครบเสร็จแล้วพี่ได้
อุ้ย
<laughs> ไอ้สัตว์สองพันสี่เนี่ยเซ็ตพันเซ็ตเนี่ย
เชื่อคุ้มมะเนี่ยเอาไปขายอ่ะ
สองพันสี่อ่ะ สองพันสี่อ่ะเซ็ตเนี่ยสองพันสี่
กำไรเนี่ยสกายยี่สิบอีกก็บอกละสองหมื่นอ่ะ
มันยาวมัน ไปเลยจะสามร้อยโอ้ไม่ขาดทุนยับอ่ะ
ศูนย์ไปสาม หรือยี่สิบ
เอาเนี่ยพี่หนุกๆนะดีกว่าเสียสล็อตครับ
เล่นหนุก ไม่ได้ซีเรียสอะ แต่รู้สึกว่าพี่น่าเล่นได้อยู่มั้งแนวเนี้ยมั้งนะ
ได้ไม่ตายง่ายพี่
มั้งนะ
หัวสองตัวหนึ่งก็ตายแล้วพันอ่ะเดี๋ยวหัวสองมืดอ่ะประมาณนั้น
ก็แค่คลิกขบยิงก็เฉย
เออไม่ยากหรอก
กี่ขบยิงธรรมดาไม่ได้เหรอ
ยิงได้
ได้ยิงธรรมดาก็ยิงได้
พี่มิกพี่พี่เล่นไม่ได้หรอพี่มิก
สองแสนจะไหว
ปาพันกล่องยี่สิบกล่องกล่องสุดท้ายนะครับผม
ที่คนอ่ะ
ยี่สิบสองกล่องสุดท้ายก็ประมาณนี้ครับ
ก็เดี๋ยวเปิดห้าแล้วกล่องไอคิว
เออเดี๋ยวเนี่ยก็นี่พันกล่องแรกนะครับเดี๋ยวอีกห้าร้อยกล่องครับไปตัดไปอีกห้าร้อยกล่องเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยรวมของทีหลังนะครับไปครับ นะครับมาต่ออีกห้าร้อยกล่องครับให้มันจบจบไป ปั๊บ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 นี่สไนพันมาเร็วรอบนี้ สองร้อยสามสิบ หัวพันมาอีกเว้ย
เฮ้ย
ไม่แย่เรานี่ไม่แย่ตัวมาอีก
สีฟ้าคืออะไร
ตัวเจ็ดห้า
ไอคิวเอากล่องมาจากไหนอะ
User joined your channel.
พี่เต้ยเติมสองพัน พันห้าร้อยกล่องก็เนี่ย
จะเล่น จะเล่นสยามมันเหรอ
เออ
มึงเล่นได้เหรอ
เล่นเล่นดิ มาดิเล่นปะล่ะ
เอาดี เล่นเอาดิ
เดี๋ยวนะเว้ยมีคนบวกเยอะ เยอะสุดในตอนนี้ได้บ้างในวอซีได้บ้างตอนนี้สยามอะ
ฮะ ใช่เหรอ
คนเยอะชิบหายเลยเออน่าเล่นอยู่
ไทยซีกลับมาเปิดแล้วเยอะมากไม่ได้เข้าไปดูเลย
เออเดี๋ยวเล่นน่ะ
ท้ายทีผมไปดูแล้วคนไม่เยอะเท่าไหร่เลย
User left your channel.
ใช่ใช่
สยามเยอะจริงแล้วสยามไม่มันไม่ใช่พวกแบบ เราเห็นเห็นบ่อยๆเลยนะ
ใช่
คือใครก็ไม่รู้อ่ะ
มาเรื่อยๆอ่ะ
แปลกหน้าแปลกตาหมดอ่ะ
เรียกเฟซปลอมไงเฟซมั่วซั่ว เจ็ดห้าปืนสองสามศูนย์
มันไม่มีคนที่เราเคยเจอที่เล่นแบบเจอข้าว อัพเตอร์อะไรพวกเนี้ย
มันก็มีแต่คนเดิมๆบ้านเดอะคาวอะ
ใช่เดี๋ยวคามีพวกเดิมๆอ่ะ
ข้าวอัพ
เฮ้ยอะไรอะลูกซองเหรอ
ซองลูกซองได้เป็นสี่สิบก็บอกสิบสิบห้าบาทนั่นแหละ เอาเลยครับพี่แม็กซ์ลั่นแล้ววันนี้ ชื่อคลิปเปิดกล่อง หนึ่งพันห้าร้อย กล่องสนับสนุนสนับสนุนโดย ที ดี Sport ค้างเลย พี่ได้เอาหายแล้ว ค้างเลยอะ ค้างอะ เอาค้างอะ เปิดต่อ
กล่องฮาโลวีนคือที่อะไรวะ
กล่องคราฟมั้งพี่ เนี่ยใช่ป่าวะ เนี่ยกล่องคราฟพี่ฟาร์มไง
ของดีเหรอ
ใช่ก็ได้เอ้ยเนี่ย diamond นี่เก็บไว้ได้ด้วยเดี๋ยว เพชรอะ เนี่ยกล่องใหม่เนี่ยกล่อง diamond บล็อกเคสอะเก็บไว้
ดีเหรอ
ดีพี่ดีแหละ สองเนี่ย diamond ขอ แลกรับรางวัลสุดพิเศษ อุ้ยสองงาน damage ห้าสิบใบอีกแล้วอะ มีราคาป่ะเดี๋ยวเข้าไปเช็คตอนหลังนะ
หาซื้อแม็กยารอแล้วกัน เอาของนะ
รับอย่างละสิบสิบยี่สิบบาทก็พอแม็กยา สิบบาทนะพี่รับสิบบาทมันก็ได้เยอะแล้ว ผมไม่อยู่ไอ้ที่พอ
ใครวะใครขาย
โทรโข่งก็ลั่นๆอ่ะ
ดูในเซิร์ฟดีกว่า
เอ้ย เอ็ม ซี เอาสามสิบสามสิบขอพัน
มีแต่คนหา M M ไอจุดสามร้อยดูดิไอ้นี่โพสปุ๊บ
ของแร่พี่ ของแร่จะสามร้อยหายาก
โหตู้หนึ่งใบละเจ็ดสิบเลยเหรอ
ตู้แพงด้วยจำเนี่ย เปิดจนแหลกอะตอนเนี้ย เริ่มเหนื่อยแล้ว
ลูกสองลูกซองก็บอกละสิบ
สิบบาทเหรอก็ได้อยู่พี่ เอาไปแคมป์ไปนี่เราเราเล่นแต่เราเล่นสไนนะพี่ซองมันโกงไป
เล่นสไนเหรอ
เออเราเล่นสไนอะ
โอเค
ซองมันโกงพี่ เซตไหนก็ยิงไม่กี่นัดตายสองยิงสองสามนัดหัวสามอะเซตเบอร์เซิร์กนั่นอะ สามนัดตายอะ
อืม
เดี๋ยวซองมันถูกด้วย โอ้นึกว่าหัวนึกว่าหัว ของดีๆไปไหนหมดแล้วนี่ โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โห ตัวเจ็ดแปดมา ยังเป็นของประกันเลยเนี่ย ของประกันหน้าการเป็นยังไงวะ
ดูเราจะรู้เรื่องของประกันนะ
ของประกันเดี๋ยวผมบอกไป มันจะแปลกๆอะ
ต้องซื้อแม็กอะไรอ่ะ
แม็กวีเอสหรือจุดสามวีเอสเนี่ยพี่เราเล่นเราเล่นวีเอสนะ เริ่มเบื่อแล้วนะ เหนื่อยจริงเปิดกล่อง
เดี๋ยวก็ได้เล่นแล้ว
ใช่จะได้เล่นละ โอ้ยหัวใจผมดอ
สตาร์วอลพันแปด
ตาบอสั่งทำป่ะพี่
ไม่สัก
คือสั่งทำอะ สองสามศูนย์หัวพัน
อย่างนี้ต้องเอาตู้ไปเล่นด้วยปะ
ใช่พี่เอาตู้ไปได้ โปรโมชั่นนี้มีแปดศูนย์สองเซตนะ เซตคล้ายๆกันเลย
โหกูเล่นห้าวไม่ได้เลยเนี่ยกูว่า
กระเป๋าเยอะจัดเลยใช่พี่เล่นห้าไม่ได้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่ตามหลังคิว
วัดหมดพี่เราไม่สน แต่ปืนแรงๆได้ไปเยอะอยู่นะสองสามศูนย์ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ แย่แหละไม่ใช่ไม่แย่ สี่พันสี่เฮีย ลุงนี้รับเซตมาเล่นดีกว่าพี่สี่พันเทีย
ไหนพี่เดี๋ยวพี่พี่เราพี่ถามอะไรคนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอเท
โอเค กดทำไม
ตอนนั้นคิวเลยว่า <coughs> พี่หาไปช่วงที่พี่พี่ที่พี่เล่นซันโฟอ่ะ
อ่ะฮะ
พี่รับ M ประมาณเท่าไหร่วะวันนั้นพันเกือบสองพัน M อ่ะ
โห
จาก M ยี่หกจนเป็นยี่แปดยี่เก้าอ่ะ
พันเอ็มเลยเหรอ
พี่รับไปเอผสมไง
แล้วเป็นไงพี่
เฮ้ยนี่ครับ
อย่าถามนะ
มีเรือมีเรือด้วยเหรอตอนโฟ
จะครบแล้วนะครับพันห้าร้อยกล่อง เดี๋ยวผมก็ทำเป็นปกคลิปแล้วกันนะครับได้ของอะไรดีๆก็ดูกันเอาเองนะครับ ของดีๆมีอะไรบ้างก็ค่อยดูกันเอาเองนะค่อยทำปกคลิปอ่ะเออปกคลิปก็ขี้เกียจดิ ค่อยทำให้นิดนึง
เฮ้ยพันถึกอยู่นะ
จะหมดแล้วครับ จะหมดแล้วนะครับปั๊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 บเรียบร้อยครับหมดแล้วครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมตัดไปใส่ให้ให้ตอนหลังแล้วกันนะครับว่าเอออะไรดีๆบ้างไปครับเดี๋ยวขอเคลียร์ของก่อนครับ ไปครับ